สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้มาพบกับช่องของเราเกี่ยวกับ นกเขานะครับซึ่งมีเนื้อหาสาระมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปชม ดู วิถีชีวิตของนกเขานะครับในลำดับต่อไปนั้นเรามา ฟังเกี่ยวกับ การต่อนกนะครับซึ่ง การนำนกเขามาเลี้ยงนอกจากจะหาซื้อมาตาม ตลาดหรือจากคนรู้จักทั่วไปแล้วนะครับยังมีอีกวิธีหนึ่งครับที่ จะได้นกเขาป่ามาจากท้องถิ่นที่อาศัยโดยตรง และยังเป็นนกป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือ การที่จะต่อเอานกเขามาเลี้ยง เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเลือกนกลักษณะที่เป็นนกต่อที่ดีนำมาเลี้ยงเป็นนกต่อนะครับ การเลือกลักษณะนกต่อนั้นตามตำราโบราณที่กล่าวไว้ก็คือลักษณะนกดีที่เป็นมงคล และนกที่เป็นอัปมงคลแล้วยังจะกล่าวถึง ลักษณะของนกต่อที่ดีด้วยซึ่ง กล่าวถึงนกต่อทั้งนกเขาใหญ่และนกเขาชวาไว้ดังต่อไปนี้นะครับ ลักษณะนกต่อของนกเขาใหญ่นะครับจะต้องมีลักษณะตามตำรา ก็คือ คอยาวนะครับหน้าเง่า เท้าใหญ่ ปีกไขว้ หางไพร่ ถึงจะเป็นนกต่อที่ดีนะครับทีนี้คอยาวนั้น สำหรับนกเขาใหญ่จะเป็น นกที่เสียงใหญ่ได้ยินไกลนะครับ หน้าเง่านะครับ จะเป็นนกที่ขันเก่งขยัน
หืม ไม่ใช่บริการเหรอ ไม่อยู่ว่าเราออกไปกันแล้ว
เอ้ยผมต้องตัดผมใหม่เหรอเดี๋ยวอ่ะ ใช่เหรอ
เนี่ยแล้วแล้วที่พี่เคยถามนะแกกระโดดกระโดดกระโดดเยี่ยเนี่ยลูกจากลูกจากฟองไหนก็ไม่รู้
ไอ้หน้าผากแดงกระโดดตบร้อยเลย หน้าผากแดง ไม่ได้นอนเลย สิบเก้าแปด หกห้า สี่ เฮ้ยเลยขอบฟุตบาทมาทางนี้ เอาใครหน้าผากแดงโดดตบจริงล่างร้อยหนึ่ง สามคนอ่ะเออ หลับสบายเลยนั่งดูกล้องอ่ะ ที่เหลือนะ